สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันต์ทีวีนะครับในวันนี้ครับเปรียบเทียบหน้าไพ่นะครับเมเจอร์นะครับหรือว่าไพ่ชุดหลักของไพ่ ชุด Rider Waite กับไพ่ Thoth นะครับมาดูกันนะครับว่าหน้าไพ่ชุดเมเจอร์หรือไพ่ชุดหลักของทั้งสองสำรับนี้นะครับจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับหน้าไพ่นะครับ The Fool นะครับ ใบที่1นะครับ The Fool เราจะเห็นลักษณะความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับลองดูนะครับ The Magician The High Priestess The Empress The Emperor The Hierophant The Lover The Chariot ลำดับที่8 Strength แต่ว่า ถ้าเป็นไพ่ Thoth นะครับจะเป็น Justice นะครับมาอยู่ลำดับที่8นะครับ 9 The Hermit 10 Wheel of Fortune 11 นะครับ 11 ของ Rider Waite จะเป็น Justice นะครับส่วน 11 ของ Thoth จะเป็น Strength นะครับ 12 The Hangman 13 Death 14 นะครับ Temperance 15 The Devil 16 The Tower 17 The Star 18 The Moon 19 The Sun 20 Judgment และ 21 The World นะครับ ถ้าเป็นยังไงกันบ้างครับเราได้เห็นหน้าไพ่นะครับทั้งสองสำรับนะครับของไพ่เมเจอร์นะครับหรือว่าไพ่ชุดหลักของไพ่ Rider Waite นะครับ แล้วก็ไพ่ Thoth นะครับ หวังว่านะครับ ท่านที่กำลัง สนใจไพ่ทาโร่นะครับจะได้เห็นความแตกต่างนะครับของหน้าไพ่ทั้งสองสำรับนี้นะครับในคลิปถัดไปเราจะมาดู ไพ่ไม้เท้ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ